เปิดวาร์ปกวางอาริศาหรือเดียร์ลอง สตรีมเมอร์ ASMR สาวสวยที่มีข่าวคลิปหลุดว่อนเน็ต กลายเป็นประเด็นดังชั่วข้ามคืน เมื่อสตรีมเมอร์สาวสวย สาย ASMR เบอร์ต้นๆของเมืองไทย อย่างกวางอาริศา หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของเดียร์ลอง ได้ถูกมือดีดูดคลิปสยิวจาก OnlyFans ของเธอ มาเผยแพร่ต่อในช่องทางต่างๆ เดียร์ลองเป็นใครมาจากไหน วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักเธอให้มากขึ้นกันครับ เดียร์ลองมีชื่อจริงว่าอาริสาเสียงลือชา ชื่อเล่นกวาง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพระแม่มารีสาธร กำลังศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขา Voice จากสถาบัน Superstar College of Asia เริ่มต้นเข้าสู่วงการด้วยการเป็นสตรีมเมอร์ cast เกม ภายใต้ชื่อเดียร์ลอง ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก่อนที่จะผันตัวลงสมัครเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันบนเวที Thailand's Got Talent ซีซั่นที่ สี่ ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และสามารถคว้าอันดับที่ หก ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี ทำให้หลายๆ คนจำภาพของเดียร์ลองจากการออดิชั่นด้วยเพลงดิสนีย์จนได้ฉายาว่า เจ้าหญิงดิสนีย์ของเมืองไทย และเธอก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นไปอีก เมื่อหันไปทำคลิปสตรีมเสียง ASMR เป็นคนแรกๆของประเทศไทย ทำให้เธอกลายเป็นยูทูบเบอร์สาวสาย ASMR เบอร์ต้นๆของเมืองไทย จนมีโอกาสได้เซ็นสัญญากับค่าย Online Station ในโครงการ Facebook Gaming ที่มีผู้ติดตามถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคน ปัจจุบันเดียร์ลองได้ก้าวเข้าสู่สายคอนเทนต์ครีเอเตอร์ออนไลน์เต็มตัว สลัดภาพเด็กสาววัยใสในชุดนักเรียน เข้าสู่โหมดหญิงสาวสุดเซ็กซี่ เธอได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ ด้วยการเปิดช่อง OnlyFans เป็นของตัวเอง ภายใต้ชื่อเดียร์ลอง จนเกิดเป็นข่าวดังขึ้นมา
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ